สวัสดีสมาชิกเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีทุกท่านนะครับวันนี้บรรยากาศสดจาก อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับกิจกรรมโดยกลุ่มทะลุฟ้านะครับผมตอนนี้ ก็เป็นเวลานัดหมายแล้วนะครับแต่ว่ามวลชนก็ยังทยอยเดินมาเกินเดินทางมาอยู่นะครับเพราะว่า ฝนตกลงมาโปรยปลายแต่ว่าตอนนี้ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็เริ่มจะหยุดแล้วนะครับ แล้วก็ทางด้านนู้นเองมีการนำป้ายผ้าน่าจะเป็นการเขียนเขียนข้อความระบายความในใจ ที่มีต่อรัฐบาลของประชาชนนะครับที่แยกอโศกเมื่อวันอาทิตย์ ที่ห้าที่ผ่านมานี้นะครับ วันนี้รายงานสดจากเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีนะครับวันที่อังคารที่เจ็ดกันยายนนะครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศใกล้ๆกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเดินชมบรรยากาศโดยรอบสักหนึ่งสักรอบสองรอบก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ นั่งดูหน้าเวทีปราศัยกัน วันนี้ก็มีหลากหลายกลุ่มนะครับที่เข้ามาร่วม เข้ามาร่วมจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นบูธของไอรอนะครับมีการจำหน่ายหนังสือ หนึ่งหนึ่งสอง Introduction นะครับราคาสองร้อยบาทนะครับหนึ่งหนังสือจากไอรอนะครับ แล้วก็มีการ ตั้งแคมเปญเขียนจดหมายถึงเพื่อนเรานะครับ
อ่าพวกเราสองคนรับผิดชอบโต๊ะนู้นแล้วสองคนรับผิดชอบโต๊ะนี้
แฮชแท็กปล่อยเพื่อนเรานะครับ
ใครจะรับผิดชอบอะไร
ส่วนด้านซ้ายมือนี้มีการ เขียนป้ายผ้าระบายความรู้สึกนะครับแล้วก็ มีการตั้งแกลเลอรี่อาร์ตครับโดย ศิลปินหลากหลายท่านนะครับถ้าใครได้ติดตามในแฟนเพจของทะลุฟ้าก็เขาแจ้งรายชื่อศิลปินไว้ที่หน้าเพจทะลุฟ้านะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ ก็ตอนนี้กำลังจัดติดแปะผลงานขึ้นบน บอร์ดให้ได้ชมกันนะครับนี่ศิลปินที่ผมปลื้มปลื้มมากเลย ไข่แมวไข่แมว ใครอยากดูงานไข่แมวไหมครับ ชอบมากเลยฮะ นี่เลย แต่งตัวเลียนแบบใครหรือเปล่าเนี่ย ท่านผู้ชมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ ปิ๊กรับหน้าที่ไลฟ์สดนะครับ อยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับบรรยากาศสดเวลาสี่โมงครึ่งนะครับ นี่ น้องไข่แมวนะครับไข่แมวไข่แมวเอ็กนะฮะ น่ารักมาก อันนี้ปลื้มเป็นส่วนตัวนะครับ ส่วนด้านนี้ของอนุสาวรีย์เองก็มีการขึ้นป้ายผ้านะครับแล้วก็ น่าจะกำลังขึ้นป้ายผ้าเพิ่มนะครับเดี๋ยวเราจะไปตั้งกล้องอยู่ด้านหน้าเวทีจะได้เห็นบรรยากาศกัน ก็ท่านใดเข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามแล้วก็สนับสนุนเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีได้นะครับที่โพสต์ปักหมุดเลยนะครับหรือว่า ท่านใดสะดวกที่จะโอนไปที่กองทุนราษฎรประสงค์ก็ได้นะครับเข้าไปที่เพจกองทุนราษฎรประสงค์ได้เลยเพราะว่าอย่าง เพื่อนเราเมื่อวานเนี่ยครับก็ที่ แยกดินแดงน้องๆเยาวรุ่นกลุ่มทะลุแก๊สเองก็โดนจับเป็นจำนวนมากนะครับก็อาจจะต้องใช้เงินในการประกันตัวสูงสักนิดนึงนะครับเพราะว่ามีจำนวนคนที่โดนจับเยอะ ก็ยังไงก็ไปร่วมสมทบทุนกันได้ที่ บัญชีของ กองทุนราษฎรประสงค์นะครับหรือว่าจะสนับสนุนมาที่เครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีก็ได้นะครับเพื่อ การลงพื้นที่ติดตามแล้วก็ เราจะมาแจกน้ำแจกข้าวให้ มวลชนนะครับแต่ว่าวันนี้เครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีเองก็วันนี้อาจจะไม่ได้มานะครับ อาจจะมาติดตามสถานการณ์กันอย่างเดียวนะครับวันนี้ สวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศการตั้งเวทีไปพลางๆนะครับ ไอ้แมวแต่งตัวเรียนแบบลุงนัทใช่เลยฮะ ขออภัยเรื่องภาพแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตตั้งกล้องสักครู่หนึ่งนะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test test ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ห้าฮัลโหล test test ฮัลโหลฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ห้า ฮัลโหล check one two ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ห้าฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ห้า ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ห้าฮัลโหล test test ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
ฝนตกเราก็ไม่กลัวนะครับวันนี้ฝนหยุดแล้วนะครับใครอยู่ใกล้ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็เข้ามาร่วมกันได้นะครับ วันนี้เห็นว่ามีบูธประชาชนเบียร์ด้วยนะครับอาจจะต้องยุติการไลฟ์เพื่อไปหาดื่มเครื่องดื่มเย็นๆด้วยนะครับวันนี้ ก็ด้านหลังที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยยังมีการขึ้นป้ายมงกุฎทะลุฟ้านะครับเขียนว่าถึงเวลาของประชาชนแล้วก็ทวงคืนอำนาจของประชาชนแล้วก็ ที่ด้านอนุสาวรีย์ชัยอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเองก็มีการขึ้นด้วยป้ายผ้าที่เขียนเมื่อวันอาทิตย์นะครับเป็นป้ายผ้าที่ เขียนแสดงความรู้สึกของประชาชนนะครับที่มีต่อรัฐบาลที่บริหารงานล้มเหลวนะครับ ใครจะโอนเงินให้ใครระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับผม ผมเห็นมาหลายเจ้าแล้วเจ้านี้ ขอยืมเงินแปดสิบบาทนะฮะ ใครจะโอนเงินให้ใครระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับในเราไม่มีนโยบายนะครับผม แต่ว่าถ้าจะร่วมสนับสนุนเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีก็โอนเข้ามาที่บัญชีด้านล่างจอนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าอยากจะ สนับสนุนเข้ากองทุนราษฎรประสงค์นะครับที่เอาไว้เอาเงินไว้ใช้ประกันตัวเพื่อนๆเราก็สนับสนุนได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศโดยรอบกันสักนิดหนึ่งดีกว่านะครับ อืมตอนนี้มีการขึ้นปราศัยของ พิธีกรแล้วนะครับ บรรยากาศก็ ชุ่มฉ่ำกันสักนิดนึงนะครับเพราะว่าฝนเพิ่งจะตกลงมาแต่ตอนนี้ฝนก็เริ่มโปรยปลายลงมาแล้วนะครับก็เบาบางลงแล้ว นี่บูธของไอรอนะครับลงชื่อเขียนจดหมายถึงเพื่อนเราในเรือนจำนะครับ ก็มาลงชื่อกันได้ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนี้เลยนะครับ บูธของไอรอแล้วก็มีการจำหน่ายหนังสือด้วยนะครับ หนังสือของ ไอ ลอ Introduction นะครับหนึ่งหนึ่งสองราคาสองร้อยบาทนะครับผม มีสติกเกอร์ ด้วยนะครับน่ารักมากๆเลยนะครับใคร อยากสนับสนุนการเคลื่อนไหวของประชาธิปไตยก็มาร่วม สมทบทุนกันได้หรือว่า เดินทางออกมาซื้อกันได้นะครับเขียนจดหมายให้เพื่อนเราได้นะครับที่อยู่ในเรือนจำ ทางด้านนี้เองก็เป็นอาร์ตแกลเลอรี่นะครับ มีการจัดแสดงผลงานศิลปะนะครับจากศิลปินหลากหลายท่านนะครับผม ส่วนตัวมีชอบไข่แมว <laughs> ชอบศิลปินคนไหนบ้างครับคอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับกดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูได้นี่ ไข่แมวไข่แมว น่ารักมาก ไข่แมวทักษิณนะ ทักกี้ของเรานั่นเองแล้วก็ลุงตู่อยู่ตรงกลาง นี่รูปสะท้อนผู้กำกับโจ้นะครับคุมหัวประชาชน อันนี้เองก็เป็นสติกเกอร์ที่เขาแจกกันนะครับ เป็นรูปเต็มน่ารักมากๆมีทหารของพระราชานะครับแล้วก็ อะไรครับเนี่ย เขาแต่งตัวเลียนแบบใครฮะ และแต่งตัวเลียนแบบใครครับเนี่ย อ๋อ แม่คุ้นๆนะแต่ว่านึกไม่ออกนะครับผม การอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเองก็ คลุมผ้านะครับคลุมผ้าที่เป็นการ ระบายความรู้สึกของมวลชนนะครับ เดี๋ยวยังไงผมขอพักสัก ยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว จะมาไลฟ์ให้ท่านผู้ชมดูยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอไปหาอะไรกินรองท้องก่อนแล้วเดี๋ยว เราจะ กลับมาใหม่นะครับ ด้านนู้นมี คราฟเบียร์ทะลุฟ้านะครับ จากประชาชนเบียร์นะครับ เบียร์ปลอดภาษีนะครับผม มาเชิญมาชิมกันได้นะครับ
เป็นการนัดหมายโดยธรรมชาติแล้วนะแรปเปอร์นะ
เดี๋ยวยังไงเรายุติการไลฟ์ไว้ก่อนนะครับพอดีฝนก็เริ่มปล่อยลงมาเดี๋ยวผมไปหาอะไรทานก่อนนะครับเดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์ให้ท่านผู้ชมดูบรรยากาศต่อนะครับเมื่อมีการปราศัยหรือว่ามีเหตุการณ์ใดๆนะครับสวัสดีครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะถ้าสมมติว่าท่าน